ค่ะพบกันในช่วงที่ 2 ของช่วงบ่ายคลายทุกข์ในวันนี้นะคะ ก็ยังคงมีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับชาวนาวันหยุดนะคะ
ครับ
พร้อมทั้งตัวอย่างดีๆนะคะ ตัวอย่างที่ดีมากๆเลยค่ะ จากน้องที่เป็นลูกหลานชาวนาคนหนึ่งนะคะ ที่
ฮะ
ทุกวันนี้เนี่ยนำเอาองค์ความรู้ที่เขามีค่ะกลับไปให้คนที่บ้านนะคะเพื่อที่จะเพิ่มผลผลิตให้มากยิ่งขึ้น
ฮะ ครับ ไอ้คุณชาวนาเก่าเขาว่าไงนะ
คุณชาวนาเก่าบอกว่าถ้าตอนนี้เนี่ยมีพื้นที่นาอยู่ก็ยังใช้วิธีเดิมๆก็คือใช้ปุ๋ยใช้อะไรแบบเนี้ยอยากจะเริ่มจะพัฒนาอยากจะทำแบบอินทรีย์เข้ามามากขึ้นอย่างที่น้องทัดใช้วิธีการอยู่ทุกวันนี้
ครับ ครับ อืม ฮะ
จะเริ่มต้นจากตรงไหนดี
อ๋อคุณทัศน์ถ้าคนจะทำอย่างลักษณะอย่างที่คุณทัศน์ทำเนี่ยเริ่มจากตรงไหนดี
ครับ คือ เริ่มจุดแรกคือเราต้องปรับพื้นที่นาให้เรียบก่อน
ส่วนใหญ่คนที่เป็นปราชญ์แบบลักษณะคุณทัศน์เขาบอกว่าไงรู้ป่ะ
ยังไงคะ
ถ้าจะเริ่มอะไรใหม่ๆขอให้เปิดใจก่อน
อื
เริ่มที่ใจก่อนเลย
ม
จริงจริงแต่ก็จริงครับ
ถ้าใจไม่เอานี่นะขอโทษเถอะ
จริง
ดีขนาดไหนก็ไม่เอา
จริงครับ
แต่อันนี้ท่านน่าจะเปิดใจละ
ชาวนาเก่านี่เริ่มเปิดใจแล้ว
ท่านบอกว่าขั้นตอนต่อไปยังไงดี
คุณทัศน์เริ่มอย่างที่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณทัศน์ถ้าพูดไปเดี๋ยวมันก็จะยาว
ฮะ ก็ ครับ
ค่ะ
ให้เป็นที่ปรึกษาคุณชาวนาเก่าได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ทำยังไงจึงจะเป็นที่ปรึกษาเขาขอเบอร์หน่อยได้หรือเปล่า
ก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์081นะครับ
ฮะ
346 9014นะครับ
อืม
ครับคิดค่าปรึกษาหรือเปล่า
หรือ ไม่คิดครับแต่ว่าอยากให้อีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์คุณพ่อเพราะว่าบางทีวันธรรมดาผมอาจจะไม่ว่าง
อ่า
อ๋อเอาเบอร์คุณพ่อ
ก็ถ้าโทรหาผมไม่ติดให้โทรหาเบอร์พ่อที่เบอร์0832977889ครับ
เฮ้ยคุณฝังชิป
เท่มาก
ขอโทษคุณฝังชิปไว้ในมือด้วยเหรอฮะ
เอ่อ <laughs> ไม่ใช่ครับจดมา
โอ้โหสมกับเป็นโปรแกรมเมอร์จริงๆเลยนะมีการฝังเบอร์ไว้บนมือได้ด้วย
ครับ
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
นะอ่ะ
หวังว่าชาวนาเก่านะคงจะจดทันนะขออีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้
ครับ
เบอร์
เพิ่งวิ่งไปเตรียมปากกาเอง
ครับ 083 2 2977
083 2977
889
อ่า
889 โอ้เลขสวยฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
โทรไปปรึกษาได้เลยเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนพอเกี่ยวข้าวเสร็จจะทำอย่างไร
ครับ
แล้วคุณมี
ดี
นะฮะ
ปัญหาสงสัยตรงไหนติดขัดอะไร
ฮะ
ไอ้
ครับ
พฤติกรรมเก่าๆพอขายข้าวเสร็จนะฮะเกี่ยวข้าวเสร็จ ตามมาด้วยปุ๋ยเต็มใต้ถุนบ้านเนี่ยหยุดก่อน
อ่
ครับ
นะฮะอย่าพึ่ง
า ค่ะ
นะไม่ต้องกลัวว่าปุ๋ยจะราคาขึ้นไม่ต้องกลัวนะฮะพ่อค้าเขาจะมาเป่าว่า
อ่า
ถึงจะขึ้นราคาเป่าหูเป่าหู
<laughs> รีบซื้อไว้ก่อนตุนไว้ก่อน
รีบอะไรอย่างนั้นนะคุณอีฟมักจะเป็นอย่างนั้นนะ
ใช่ไหมล่ะมันเป็นเทคนิคของเขา
เรา ปรึกษาดูบางทีปุ๋ยฤดูนี้อาจจะแทบไม่ต้องใช้มากมายอะไรขนาดนั้น
ครับ
โอ้ตายตายตาย
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
อย่างนี้บริษัทปุ๋ยแย่เลยนะเนี่ย
อ๋ออันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะบริษัทปุ๋ยก็มีเหตุผลพอนะที่สนับสนุนเราอยู่เนี่ย
อ่า อ่า เขาอาจจะเปลี่ยนไปทำเป็นอินทรีย์ก็ได้
ก็ไม่รู้ไงนะฮะเราก็พูดกันตามเหตุตามผลว่า
เออ ใช่
ปุ๋ยถ้าใช้ถูกเวลา
ค่ะ
นะฮะ ถูกตามสภาพการแล้วเนี่ย
ตามความต้องการ
ก็ไม่จำเป็นต้องใส่มาก
ค่ะ
นะฮะใส่เกินความจำเป็นมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรใช่ไหมเอาละ
ใช่ ครับ
สิ้นเปลืองด้วย
นะ
นะคะ
เมื่อเราเริ่มตรงนั้นเริ่มจากคุณพ่อ
ครับ
กี่ฤดูมันก็คุณพ่อยอมรับในเรื่องราวที่คุณทัศน์ไปเปลี่ยนท่านเนี่ย
ค่อยๆปรับเปลี่ยนมาผมว่าครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่3
ครั้งที่3 จะเต็มระบบ
ครั้งที่3 เองใช่ครั้งนี้ต้อง
อืม
ครั้งนี้เริ่มทำเต็มระบบแล้วเพราะว่าเริ่มรู้แล้วเออมัน work ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่เห็นก็ไม่รู้อะนะ
แล้ว อ่า
ใช่ครับ
แล้วแบบบริษัทปุ๋ยเป่าหูข้างหนึ่งคุณทัศน์ไปเป่าอีกข้างหนึ่งเป่ายังไงถึงชนะเนี่ย
เออ
ครับก็จริงๆแล้ว คือนิดเดียวครับเป็น trick นิดเดียวคือ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย เวลาที่ทำนาชาวนาส่วนใหญ่จะไม่ได้ดูต้นทุนเขาจะดูว่าเขาขายได้เท่าไหร่
อ๋อ ใช่คุยกันขบงลงเชงแล้ว
อืม
อ่า
ว่าปีนี้กูได้300,000 เว้ย
อ่า
ใช่
แต่ลงทุนไป290,000
ใช่ครับ
โอ้
<laughs> อะไร
ครับ
นอนเฉยๆก็ได้
อย่างนี้เป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ฮะ ใช่ครับ
แล้วคุณทำยังไงให้ท่านเห็น
ก็คือต้องคุยใหม่ว่าคือเราต้องทำระบบบัญชีใหม่เพื่อ
เอาโปรแกรม
อืม
ใช่ครับ
บัญชีไปจับเลย
<laughs> อัน
กรอกทุกอย่างเลย
อ่า
ก็
ใช่ไหม
ไม่ถึงขนาดนั้นครับเพราะพ่อยังเพิ่งหัดใช้
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นนะ
เป็นสมุดจดเอา
คอมพิวเตอร์เป็นสมุดจดเอาครับ
อืม
ยังจดอยู่
ครับแล้วก็ต้องมีระบบบัญชีครัวเรือนใหม่แล้ว
บัญชีครัวเรือน
นี่สำคัญมาก
ก็ เราจะได้รู้ว่ารายได้จริงๆเนี่ยหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วเหลือเท่าไหร่ต้องดูตรงนี้มากกว่า
นี่
อืม
ฮะ
คุณพ่อเห็นเลย
พ่อเห็นเลยว่าจริงเราจะไปดูที่ยอดขายอย่างเดียวไม่ได้
จากที่คุณพ่อก็จะเลิกคุยแล้วว่าปีนี้ทำนาเหลือเท่าไหร่
ครับ ใช่
นะจะคุยอย่างนี้แหละ
ฮะ
ค่ะ
ปีนี้ทำนาเหลือ
อ่า
นี่จะคุยอย่างนี้เลย
ครับ
นะเป็นตัวเลขจริงๆกลมๆกันออกมา
<laughs>
ครับ
ค่ะ
แล้วไอ้บ้านเหนือล่ะ
บ้านเหนือ
เชื่อยัง
ข้างๆ เออ
เอาข้างๆก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปบ้านเหนือ
ข้างๆบ้านครับบ้านเหนือคืออย่างนี้ครับคือ
<laughs>
เราเคย บอกให้เพื่อนเพื่อนบ้าน
อืม
อืม
เขา เขาไม่สนใจเพราะว่าเหมือนกับเขาชาวนาด้วยกันเขาจะมีบางอย่างเป็นบล็อกของเขาอยู่
อืม ใช่สิ
มียุงมั้งมียุงกั้นอยู่
ก็เด็กเมื่อวานซืน
ใช่
ใช่ไหม
จะมาพูดอะไรเขาทำนากันมาทั้งชีวิต
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหเขาทำมาตั้งหัวเท่ากำปั้นบางคน
นั่นน่ะสิ
ใช่
ออกเรือนอายุ15
ค่ะ
ก็เริ่มทำนาแล้ว
ฮะ
ใช่
นะ
ครับ
แล้วไอ้นี่คุณทัศน์เพิ่งอายุเท่าไหร่
แล้วไปเรียนกรุงเทพไปเรียนอะไรคอมพิวเตอร์
โอ้โห ไม่เคยเห็นมันเลยที่จะมา
อ่า
ใช่
ไถนาแกะๆไม่เคยเห็นด้วย
นั่นน่ะสิ
ใช่
นะ
แล้วจะมาสอนอะไรฉัน
โอ้
ครับ
ไม่เชื่อ
ไม่เขาไม่เชื่อครับเราก็เลยพิสูจน์ให้เขาดูเลยก็คือเราจะมี
อืม
ที่ที่แบบติดถนนอะไรเงี้ยเขาก็เริ่ม
อ๋อ location ดีมาก
เห็นแล้วมีชาวบ้านบางคนก็จอดดูเลยครับ
อ่า อ่า
หรือแล้วก็มีบอกปากต่อปากแล้วขับรถไปดูเองแบบไม่ให้เรารู้
อ่า
แล้วมีแอบไปทำไหมมีไหม
<laughs> มีแอบไปทำไหม
มาดูแล้วแอบไปทำ
ยังตอนนี้ยังไม่มี
ไม่มีนะแต่ว่ามาคุยมีไหม
ไม่มีนะครับ ฮะ มาคุยคือหลังจากเกี่ยวข้าวครั้งเนี้ยครับมีคนมาคุยที่บ้านเยอะเลยเริ่มคุยแล้วว่าขอทำด้วย
เริ่มคุยแล้ว นะฮะ ว่าไอ้ทิศทำยังไงวะ
อืม
น้าจะเข้าร่วมด้วยเองจะว่าไงมีไหมมีอย่างนี้
มีครับมีครับฮะ
ก็แสดงว่าเราเริ่มสำเร็จไประดับหนึ่งแล้ว
ใช่
นะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วบ้านไกลออกไปล่ะ
บ้านไกลออกไปก็คือ คือผมคิดว่าน่าจะค่อยๆเริ่ม
ขยาย
ขยายไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว
อื ม
ผมอยากให้มีระบบแบบเนี้ยเยอะๆคือผมลองไปศึกษาระบบชาวนาของญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ อืม
หนึ่งอาทิตย์นะครับชาวนาของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไปมาหาสู่กันเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้
ฮะ อื
กันแต่ว่า
อืม
ม
ชาวนาเนี่ยถ้าเกิดเจอกันเขาไม่คุยเรื่องถ้าเกิดคนไทยนะเขาจะไม่คุยเรื่องของการทำนาเขาจะคุยเรื่องอื่น
อืม อ๋อ สาม
สัพเพเหระไ
ใช่
แยกตามสามแยกที่เขาเรียกกันสามแยกปากหมาเนาะ
ป อ่า
ถ้าวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะคุยกันเรื่องของท่านชาย
สภากาแฟ ใช
<laughs> ใช
ท่าน่ชาย่ทั้งสามชายเนี่ยน่าจะคุยกันมากเลย
การเมืองอะไรก็ว่า
ครับ
การเมืองนะ
กันไป
คุยกันภาคเดียววงแตก
ใช่
นั่นน่ะสิคะ
ครับ
กับนาใครนามัน
เออไม่เคยคุยว่าเอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้มาช่วยกันไม่มี
มีปัญหาอะไรมาช่วยกันแก้ไหมไม่มีเนาะ
อืม ณวันนี้เราเริ่มแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่มีครับ
สภากาแฟเราเริ่มคุยกันเรื่องนี้แล้วใช่ไหม
เริ่ม เริ่มคุยเลยครับเพราะมันเป็น
เออ เด็กยุคใหม่
คือผมเห็นความแตกต่างที่ครอบครัวได้เลยว่าเพราะ
อ่า
พ่อกับแม่จากการทำนาเนี่ยเขารู้สึกผมรู้สึกว่าเขาไม่สนุกหรอกทำแบบนั้นน่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่เขาทำแบบเนี้ยเขาสนุกอย่างแม่ผมเนี่ยเดินเก็บมันจะมีข้าวดีดอยู่บ้างข้าวปนแม่เดินเก็บ
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
ทั้ง70ไร่ไม่มีเลย
เพลิดเพลิน
เขาเพลิดเพลิน
อ่าไม่คิดว่ามันเป็น
อ่า
เดิน 70ไร่
ศัตรู
ใช่
นี่เก่งมากเลยนะออก
อ่ะมันไม่เยอะไง
ก็ค่อยๆทำไป
กำลัง
มันไม่เยอะไง
เรื่อยๆ
เออ
มันไม่เยอะ
เพราะว่าเขาจัดการมาดีไงถ้าคนจัดการไม่ดีคุณเคยเห็นทำนาสองชั้นไหม
ค่ะ อืม
ชั้นแรกนี่จะเป็นข้าวออกรวงอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ชั้นบนนี่ก็เป็นข้าวดีดอีกชั้นหนึ่งเป็นทำ
โอ้โห
ใช่
นาสองชั้นเนาะ
โอ้โห
เกี่ยวข้าวดีดก่อนแล้วค่อยมาเกี่ยวข้าวจริงอ่ะ
ไม่ดี
ครับ
แถวนั้นเป็นอย่างนี้ไหม
ก็เป็นอยู่ครับแต่ว่าเนี่ยพอเริ่มเห็นแปลงนาที่บ้าน
เฮ้ยทำไงวะไอ้ทิศ
ใช่
อืม
อาทิตย์บอกไปว่า
เขา ก็คืออธิบายวิธีการทำแบบเปียกสลับแห้งให้เขาวิธีการทำนาแบบลดต้นทุน
นี่ อืม
อืม
ครับ
คุณนะลอยทั้งลอยชาวนาบอกว่าถ้าปล่อยนาแห้งอ่ะหญ้ามาเพียบแน่ใช่ไหม
ใช่ใช่
นั่นนะ
ความคิด
ครับ
สิ
เก่าๆแต่พิสูจน์ให้เขาเห็นเลยว่าถึงแม้ว่ามันจะแห้ง
ใช่ครับ ครับ
หญ้าก็ไม่มา
ยิ่งแห้งยิ่งดีเราจัดการง่ายเพราะว่าคือหญ้าเนี่ยเราไปห้ามเขาขึ้นไม่ได้แต่ว่าเราต้องมีวิธีการจัดการเขา
ใช่ อืม
อ่าฮะ
ที่ของเราใช้อะไรคะ
ถ้าเอาน้ำ
ของที่นาเนี่ยก็ใช้เป็น rotary weeder เป็นเครื่องดันไปอย่างเงี้ยครับมันก็คือเนื่องจากของเราเนี่ยทำแบบนี้เลยครับ
เป็นนาดำใช่ไหม
อ่าคือของเราเป็นนาดำ
เอ๊ะนี่มันภาพจากญี่ปุ่นหรือเปล่า
อันนี้ภาพจากของคนไทยครับ
อันนี้บ้านคุณเหรอเนี่ย
อ่า อันนี้
ผมก็นึกว่าเป็นไอ
<laughs> อันนี้เป็นชาวนาไทยครับ
เป็นคลิปใน YouTube แล้วเนี่ยเป็นคลิปญี่ปุ่น
เนี่ยครับ เป็นแบบเนี้ยก็เดินไปเรื่อยๆวันตอนเช้าตอนเย็นก็ได้แบบแดดไม่ร้อนเห็นไหมครับ
อ
อ๋อแล้วคุณมีโอกาสที่จะทำเป็นแบบรีโมทคอนโทรลไหม
ื ม
ปล่อยมันวิ่งไหมแล้วกดรีโมท
<laughs> ที่ญี่ปุ่นมีครับ
เหรอ
ที่ญี่ปุ่นมี
อ๋อ
ฮะเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีเทคโนโลยีพร้อมเลย
นี่คุณแม่กับคุณพ่อแย่งกันทำไหมอย่างเงี้ย
ใช่ครับเพราะมันสนุกนะครับฮะแต่ว่าเขาจะเรียกมันมีชื่อเรียกใหม่แล้ว
<laughs> เออ เหรอฮะ
ชื่อ e-hop
อีฮอป
ฮะ
e-hop
ที่เราเตรียมนานนี่เรียกว่าอีคลุก
อ่า <laughs> ครับ
อันนี้เรียกว่าอีฮอป
e-hop เพราะว่า
โอ้โห
อืม
พอไถเสร็จรอบนึงก็ไปหอบไปนะฮะ
อ๋อเหรอ
อ๋อนึกว่า
หอ
<laughs> หอบ
จะไปหอบปลายดานู่นเลยใช่ไหม
แต่ว่าสนุกครับสนุกครับเพราะว่ามันก็จะเห็นคือเขาจะมีใบพัดที่สามารถ
เอ อ อ่าอ่า
สับ สับหญ้าด้วยแล้วก็
คุยขึ้นมา
ครับ
ทำการแบบ
อื
พรวนดินไปใน
อ่
ม
ตัวแบบนี้ครับ
า
นี่มิน่านะฮะข้าวมันถึงได้เจริญเติบโตได้ดีนะ
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถกำจัดวัชพืชโดยไม่ต้องใช้สารเคมีด้วย
ครับ ใช่ครับแบบนี้ไม่ต้องใช้เลยนะครับ
นะฮะและในขณะเดียวกันวัชพืชที่มันขึ้นมาเราตีกลับลงมาอย่างนี้มันกลายเป็นปุ๋ยได้ด้วยนะ
เป็นปุ๋ยพืชสดเลย
อ๋อมิน่าคุณถึงไม่ค่อยเปลืองเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรเท่าไหร่
ใช่ครับ
มิน่าตาหอบเมื่อกี้เนี่ยนะที่อยู่บ้านตรงนั้นอ่ะอย่าเพิ่งไปซื้อปุ๋ย
อืม
เนี่ยแม้มีการเติมปุ๋ยลงไปคุณอีฟ
ครับ
ค่ะ
ได้มาฟรีๆด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
นะฮะ
ฮะ
อ่ะลองเปรียบเทียบว่าที่ผ่านมาต้นทุนปุ๋ยที่คุณพ่อใช้กับพอเราเปลี่ยนมาใช้วิธีเนี้ยยังใช้ปุ๋ยอยู่ไหมมากน้อยขนาดไหน
แล้ว
ใช้น้อยแล้วครับไม่เยอะแล้วครับคือมีครั้งหนึ่งที่เราทำเปียกสลับแห้งคือเราปล่อยน้ำให้แห้งใช่ไหมครับพอปล่อยน้ำให้แห้งเสร็จปุ๊บตอนนั้นข้าวกำลังจะเริ่มมีรวงแล้ว เราปล่อยน้ำเข้าไปรวงออกงามเลยครับไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลย
อืม
คล้ายๆกระทุงเลยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆอะปุ๋ยอะอยู่ในดินอยู่แล้วครับ
ครับ
นั่นน่ะสิ
ฮะ
เพียงแต่ว่าประสิทธิภาพที่เขาจะปลดปล่อยออกมาในขณะน้ำท่วมขังเนี่ยมันอาจจะประสิทธิภาพไม่ดี
ใช่ มันน้อยกว่า
ซึ่งนักวิชาการอาจจะลืมคิดไป
ค่ะ
ฮะ
หรือเปล่าเราไม่รู้นะตรงนี้นะ
ค่ะ
ฮะ
เพราะว่ามันทำต่อกันมาอย่างนั้นนะแต่จากกรณีคุณทัศน์สังเกต
ครับผม ฮะ
ในช่วงออกรวงเราปล่อยให้แห้งนิดนึง
เนี่ยดินแตก
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
อย่างที่เราเห็นนะ
ใช่ครับ
แห้งขนาดนี้เลยปะ
แห้งขนาดนี้เลยครับ
ใกล้ๆออกรวงนะ
อ่าใช่ครับแล้วก็ จริงๆแล้วมันยังมีน้ำอยู่ใต้ดินนะครับ
ค่ะดูจากไอ้เจ้าท่อเมื่อสักครู่
อ๋อ ท่อวิเศษ
ดูจากเจ้าท่อใช่ครับ
ท่อวิเศษใช่
ท่อแกล้งข้าวครับ
ท่อแกล้งข้าวนะฮะ
จะเห็นว่ายังมีระดับน้ำอยู่ใต้
ครับ
มีน้ำอยู่
ผิวดิน
ใช่ครับ
น้ำที่อยู่ระดับที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็เพียงพอ
เพียงพอแล้วครับ
ฮะ
เพราะว่ารากข้าวคือท่อเนี้ยมันจะยาวประมาณ15ประมาณ17เซน
ก็ศอกหนึ่งอะเนาะ
ค่ะ
แล้วก็รากข้าวเนี่ยมันจะยาวประมาณ15เซนถ้าเรามองไปในท่อแล้วยังเห็นน้ำอยู่แสดงว่ารากข้าวมันก็ได้น้ำอยู่
ก็ถึง
อ่าฮะ
ดังนั้นไม่ขาดน้ำแน่นอนนะฮะ
ไม่ขาดครับผม
ค่ะ
เมื่อเราเอาน้ำขึ้น นะในขณะที่ออกรวงก็คล้ายๆว่าไปส่งเสริมการออกรวงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอ๋อ
ครับ ใช่ ใช่ครับเพราะว่าต้นข้าวตอนที่เขาออกรวงเขาต้องการน้ำครับเราต้องปล่อย
ครับ
อืม
น้ำให้เขาแต่ไม่ต้องเยอะมากครับ
นี่ เป็นการพลิกโฉมนะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็น่าจะเป็นงานต้องวิจัยกันต่อไปนะฮะว่าการทำลักษณะอย่างนี้
อืม
เราไปถอดแบบมาจากคนอื่นหรือเปล่าไอ้การเปียกสลับแห้งเนี่ย
ก็คือผมเรียนรู้จากเพจชาวนาวันหยุดนะครับฮะ
ของคุณสุภชัย
คือชาวนาวันหยุดนี้เขาก็ไม่ได้ไปก๊อปแบบใครมาใช่ไหม
ครับ ใช่ จริงๆ จริงๆแล้วเนี่ยเขาคือมันมีคนทำก่อนนี้คือผมศึกษาของคุณลุงชัยพร
ฮะ
ของคุณชัยพรเขาก็พูดว่าเขาไม่ได้ปล่อยน้ำตลอดคือเขาให้แห้งบ้างแต่ว่าของคุณสุภชัยเขาจะเน้นเรื่องของการคำเนี้ยเปียกสลับแห้งดังนั้นมันก็เลยอ๋อ
อืม อืม อืม
ก็คล้ายๆกันเก็ต
เออมันเป็นแบบนี้นี่เอง
มันก็
อืม
ฮะ
คืออย่างที่เราคุยกันตอนแรกนะคะลุ่มๆดอนๆมันคือวิธีการปลูกข้าวแบบโบราณของ
ครับ อืม
ใช่
อ่า
เรานี่แหละ
ถูกครับ
ทำแบบรูปๆดอดๆดูฟังมันวังเวงยังไงไม่รู้นะคุณอีฟนะเอาเปียกสลับแห้งเหอะ
<laughs> ก็นี่ไงเปียกสลับแห้งนะ
ครับ
ดูแล้วมีความหวัง <laughs> นะคะ
<laughs> ดูดีกว่ามั้งอะไรอย่างนี้
ฮะ
อ่ะ
แต่เรื่องตรงนี้เนี่ยผมเคยได้ยินมานะเอา10
ค่ะ
กว่าปีละ เกษตรกรเขาก็มักจะ คล้ายๆลักษณะเป็นเด็กหนุ่มนะเขาก็ลองทำดูเอ๊ะเพื่อนบ้านเดี๋ยว2 อาทิตย์วิทน้ำ3 อาทิตย์วิทน้ำน้ำขาดไม่ได้เอาเราลองว่าขี้เกียจ
อืม ค่ะ
ลองไม่เอาน้ำเข้ามั่งดิ
เอา
เอาข้าวก็ไม่เห็นเป็นไง
เอา
แถมเขาสังเกตรากมันเดินดีด้วย
ครับ
อา
นะนี่มันคงจะเป็นลักษณะที่หลายๆคนถ้าสังเกตมันก็จะรู้ว่าข้าวนะฮะไม่ใช่เป็นพืชที่ต้องการน้ำอยู่ตลอด120วัน
ค่ะ อืม
ใช่ไหมฮะ
ถูกครับใช่ครับ
นี่ก็เป็นสิ่งที่วันนี้คุณทัศน์ ชาวนาแบบวันหยุดเนี่ยได้พิสูจน์ได้ระดับหนึ่งแล้ว
ใช่ ใช่
ฮะ
นะฮะ
มีคุณผู้ชมเมื่อสักครู่ถามมาทาง 4221900 นะคะถามว่า มันมีปัญหามันมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมเนี่ยเราพูดกันมาดูแล้วแบบโอ้โหดีจังเลยดูน่าทำนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูง่ายนะ
ครับ
ปัญหาอุปสรรคมีไหมคะ
คือจะบอกว่าแบบนี้ครับง่ายกว่าการที่เราทำแบบเดิมอีกแบบเดิมเนี่ยลำบากมากคือถ้านานะ ในนามีน้ำตลอดคุณจะไม่อยากเดินไปเก็บข้าวไปเก็บหญ้าไปถอนหญ้าอะไรเงี้ยเพราะ
มันเหนื่อย
อืม
มันเข้าไปยากมันเหนื่อย
มันเหนื่อยมันหนืด
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยมันแห้งคุณเดินไปได้เลยแล้วแถม
ไหนฉี่หนูระบาดอีก อืม
เออ
ตอนนี้นะครับเราเริ่มเอาแหนแดงมาช่วยเท่ากับดินเนี่ยเป็นแบบปูพรมเลยครับ
อ๋
คุณเดินเหมือน
เออ
อ
เดินบนพรมเลย
นี
นุ่มเลยเหรอ
นิ่มเลย
่
โอ้โห
ครับใช่
นี่คุณชาวนาเก่าเขาบอกมันดูสมัยใหม่เกินอ่ะทำได้แค่บางพื้นที่หรือเปล่า
นอก เออ
ทำแค่บางพื้นที่ไหม
จำกัดไหมว่าตรงนี้ทำได้เฉพาะแถวพิจิตรหรือว่าแถวชัยนาทหรือว่าแถวอะไร
ไม่นะครับคือครั้งล่าสุดเนี่ยเขามีงาน ชาวนาวันหยุดสัญจรที่ชัยนาทนะครับ
ครับ
ค่ะ
มีชาวนาจากทางภาคเหนือภาคอีสานก็มาเขาก็ทำกันอยู่
อืม อ
อือฮึ
ฮะ
ืม
แต่ถ้าอีฟฟังดูนะมันก็ไม่ได้ดูว่าทันสมัยหรือว่าใช้อะไรที่มันดูแบบไฮเทคโนโลยี
ไม่ใช่ไฮเทค
มันกลับไปสู่จุดเดิมเลยด้วยซ้ำของการทำนา
เลยนะคะ อืม
ครับคือทำนาให้ดูเหมือนง่ายขึ้นด้วยซ้ำ
ฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่
นะฮะ
ครับ
ให้ชาวนาอยากเดินในท้องนา
ใช่
ใช่ครับ
ดีกว่านั่งมองมองดู
ใช่ไหมทอด
อ่า
น้ำอ่ะ
อะไรนะโอ้โหจะลงมายังไงวินะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะทีนี้พอมาพูดถึงคำว่าอ่ะเราเป็นโปรแกรมเมอร์วันธรรมดาเป็นชาวนาวันหยุดเอ้ยแล้วกลับไปให้ที่บ้านทำนาแล้วมันประสบความสำเร็จเนี่ย
นี่ ครับ
ครับ
หลายๆคนอยากทำบ้างอย่างอิฟอ่ะ
อยากทำละ
ฮะ
เป็นมีที่นา
มีนะ
อ่า
ของบ้านของบ้านแฟน
ครับ
ทำไหมครับ
ของบ้านแฟน
เอ๊ะบ้านแฟนนี่อยู่ใกล้บ้านแพนไหม
ที่นาของบ้านแฟน ไม่ใกล้ค่ะอยู่ไกลกันค่ะ
อ๋อเหรอเอ๊ะมันอยู่จังหวัดอะไรฮะบ้านแฟนเนี่ย
อ่า เราอาศัยบ้านที่คนอื่นเขานะคะอยู่ที่ชัยภูมิ
อ๋อบ้านแฟนชัยภูมิผมเคย
ว้าวอ๋อ
อืม
ได้ยินแต่บ้านเข้านะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้บ้านแฟนนะคะอาจจะเป็นอำเภอใหม่เดี๋ยว
เอ๊ะชื่อ อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่ใช่
ครับ
นะคะคือ
เออ
มันมีที่อยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราทำงานกรุงเทพแล้วถ้าเราอยากจะไปทำบ้างเสาร์อาทิตย์เนี่ยเพียงพอไหมสำหรับการเริ่มต้นนะ
นะ เออ ข้าว120วันแล้วเราใช้เวลาแค่วันเสาร์อาทิตย์ก็เท่ากับว่า
เออ
แปะ
แล้วในช่วงจันทร์ถึงศุกร์ที่เหลือแล้วใครจะดูแลนาเราล่ะ
16 วันเองอะต้องทำมีเวลาทำงานแค่16วันเองอะ
อ่า ค่ะ
พอไหมสำหรับข้าวฤดูหนึ่ง
คือ คือถ้าเกิดเป็นลักษณะนี้หนึ่งคือเราต้องมี partner ที่ดีหรือไม่งั้นก็เพื่อนชาวนาที่อยู่ข้างๆเราสามารถลงทุนร่วมกันกับเขาและให้เขา
อ๋อ อืม
อืม
อ่าอ่า
บริหารจัดการได้
อ
อื
ื
ม
ม
คืออีกหน่อย
ในช่วงแรกๆมันต้อง
คล้ายๆว่าต้องมีเครือข่าย
เฝ้าระวังอะไรบ้างอะ
ใช่อะไรนะครับ
คล้ายๆว่าต้องมีเครือข่าย
ต้องมีเพื่อนต้องมี
อ่า
อืม
จริงๆต้องมีเพื่อนบ้านที่ดี
ฮะ
อือฮึ
ก็ทำได้เลยครับอย่างเงี้ย
อื
ค่ะ
ฮะ
ม
กลับไปก็คือไปปรับพื้นที่ให้เท่ากันก่อน
ใช่
อืมคุณอย่าเป็นผู้จัดการนาแค่นั้นเอง
ใช่อย่าเป็นผู้จัดการ
ขอให้เป็น
อืม
นาฮะ
อะไรนะชาวนาแบบลักษณะอย่างเงี้ย
ใช่ต้องลงมือและหาข้อมูลไว้ให้เขา
ลงมือ
ครับอืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับคนเช่าต้องการเช่าที่ทำนาเยอะมาก
อืม
ดังนั้นแล้วก็มีหลายคนก็คือปล่อยพื้นที่ รกร้างว่างเปล่าไม่ได้ทำอะไรเสียดายมากครับ
ใช่ อืม
อืม
นะคะ
อ่า
ทีนี้พื้นที่ที่มันใหญ่โตอย่างของเราเนี่ย
ครับ
เป็นญาติกับภาพ 70ไร่
ของคุณอีทเท่าไหร่นะ 70ไร่อ๋อ
<laughs> ของน้อง
<laughs> ครับ
นะคะใช้คนเยอะไหมคะ
ใช้คนเยอะไหมไม่เยอะเลยครับเพราะว่าที่70ไร่ของเราเนี่ยไม่ได้ติดกันด้วย
อืม
ดังนั้นการทำก็คือจะวนกันทำ
อ๋อเป็น
อ๋อ
ดังนั้นก็คือไม่ต้องทำตรงนี้ให้เสร็จก็คือ อาทิตย์นี้ทำนานี้อีกอาทิตย์นี้
อือฮึ
คือ
คือเราจะมี3ที่
อ๋อ
ใช้ระบบจัดการ
ครับเพิ่มระบบจัดการเข้าไปว่าต้องวางแผนครับผม
อืมวางแผนให้ดีอืม ให้มันเหลื่อมกันหน่อย
ใช่ครับอย่าให้มันพร้อมกันเพราะเราจะจัดการไม่ทันไม่งั้น
อืม
อืมจริง
เราจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของการจ้างคนเข้ามา
ครับอืม
อืม
ฮะ
ถ้า70ไร่แบ่งเป็น3ส่วนเนาะมันก็ไม่หนักมากนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ฮะทำไปทีละส่วนละส่วน
อันนี้เกี่ยวเองเลยป่ะคะ
เรามีรถเกี่ยวครับฮะร
อ่า
อืม
ถอ๋อรถเกี่ยวก็คือจ้างเขามาเกี่ยว
ค่ะค่ะอืม
ครับผม
ก็สมัยใหม่
แต่
นะฮะ
ครับ
ก็ไม่ได้แตกต่างคือไม่ได้ใช้พวกสารเคมีอะไรเพิ่มเติมไง
ครับ
ใช่
การทำนาแบบเปียกสลับแห้งจากขบวนการสังเกตการเก็บเกี่ยว
ครับ
ผลผลิตต่างจากเมื่อสมัยพ่อเกี่ยวด้วยวิธีการทำนาแบบเก่าไหม
แตกต่างกันค่อนข้างเยอะครับผม
ผลผลิต เป็นไงฮะต่างกันตรงไหน
คืออย่างล่าสุดเนี่ยเราได้ประมาณ1.2ถึง1.3 ตันต่อไร่
อืม
อืม
นะครับคือปกติเนี่ยข้าว คือเวลาที่รถเกี่ยวข้าวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
เขาเกี่ยวเนี่ย
วิ่งไปเนี่ยเออ
คือเวลาเขาเอาข้าวมาเทที่รถเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าหนึ่งอุ้ม
อ่า
แต่คราวเนี้ยเกี่ยวได้หลายอุ้มมาก
อ่า
อ๋
โ
ฮะและ
อ
ห
ข้าวมันจะไหลดีมากครับ
คุณทัศน์คิดว่ามันมาจากอะไร
มันจริงๆแล้วมันมาจากศักยภาพต้นข้าวที่เขาสามารถพอเขาหยั่งรากลึกไปเนี่ยเขา
อืม
สามารถดูดซับเอา
แร่ธาตุอาหาร
แร่ธาตุต่างๆมาผลิตเป็นสารในเม็ดข้าวเนี้ยครับให้
อืม ครับ
อืม
มันเยอะขึ้น
และอีกส่วนหนึ่งความเสียหายในขบวนการการเก็บเกี่ยวก็น่าจะลดลงด้วยใช่ไหม
น้อย น้อยครับคืออย่างรถเกี่ยวเนี่ยชอบมาเกี่ยวที่นาผมมากเพราะว่า
อืม
อ่า
นาจะไม่หล่มไงครับ
ส่วนหนึ่ง
เขาวิ่งชิวๆเลยครับ
อ่า
แล้วข้าวล้มร่วงหลุดอะไร
น้อยมากครับน้อยมากฮะอย่างข้าวที่นาผมเนี่ยแทบจะไม่ล้มเลยคือมาล้มเอาช่วงสุดท้ายตอนที่จะเกี่ยวก่อนหน้าวันเดียววันหรือ 2วันราวๆนี้ครับเพราะมันมี
อ๋อ อืม อืม
ลมฝนมาครับ
ครับนี่ก็แสดงให้เห็นว่าถ้าสมมุติว่าเรามีการจัดการแกล้งข้าว ให้ยืนแกร่ง
ค่ะ
ครับ
มันก็จะเพิ่มผลผลิต
ใช่
ส่วนหนึ่งด้วยนะคือ
ถ้าเอาแต่ป้อนปุ๋ยป้อนปุ๋ยมันก็ไม่รู้จักหากินเอง
อ่า เหมือนลูกขี้แยนะ
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
จริง
นะเออนี่คือความที่เรียกว่าเอาธรรมชาติกลับคืนให้กับต้นข้าว
ใช่ค่ะ
ครับ
นะฮะแล้วข้าวเขาก็จะให้อะไรกับเรามากมายเลยทีเดียวนะครับ
อืม
ครับ
ณวันนี้เนี่ยมาถึง ตรงนี้เนี่ยนะฮะก็เรียกว่ามีภาพพจน์ที่ดีต่อเรื่องราวของการเกษตรนะฮะ
ใช่ครับ
เพื่อนบ้านมีกระแหนะกระแหนบ้างไหมว่าปล่อยให้แกบ้าไปเถอะอะไรมีไหม
เออเออเคยมีไหม
จริงๆก็ เพื่อนบ้านนี่ก็มีบ้างที่แถวที่ทำงานเพื่อนที่ทำงานก็มีบ้าง
อืมอืม
ฮะก็แบบ
อ๋อนี่อยู่ในออฟฟิศเลย
อ่า
อ่ะคนเมืองคนเมืองคนเมือง
ชาวนา
เขา
ว่าไง
อะไรเงี้ย
ว่าอะไรว่าชาวนา
คนเมืองก็จะแบบ คือชาวนาทำนาเหรออะไรเงี้ยแบบ
อ่า
<laughs>
ทำนาแบบเฮ้ยไปทำนามันจะ
เออ ไว้ผมเนี่ยเหรอ
เออ
แต่ง
อืม
ประมาณเนี้ย
ตัวหล่อเนี่ยเหรอ
ฮะจะไปทำนาเหรอไปทำนาแล้วได้อะไรเข
แบบเฮ้ยจะทำนาเหรอเออใช่
เอ
าทำงาน
ใช่
อ
เงินเดือนดีกว่าอย่างเงี้ย
อ๋อเขาคิดอย่างนั้นนะฮะ
เขาคิดอย่างนั้นแต่ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นเพราะว่า
อืม
อย่างนาของผมเนี่ย70ไร่ใช่ไหมครับ
อืม
70ไร่ถ้าผลผลิตอย่างแบบเนี้ยเราได้คราวหนึ่งประมาณ7
เต็มเต็ม
ถึง 8 แสน
70 เกวียน
โอ
อืม้
อ่ะที่บ้านผมมีพ่อแม่น้อง
ฮะ
3คนใช่ไหมครับถ้าเอา 700,000มาหาร
ครับ อืม
แบ่งเป็น3คนแบ่งเป็นเงินเดือนเนี่ยเขาจะได้
ก็เกือบคนละ 200,000นะ
คนละ200,000
ก็เดือนหนึ่งก็เฉลี่ย
นะครับ
เกือบ20,000นะ
ครับ
โอ้โหดีกว่าเราลูกจ้างอย่างเงี้ยเนี่ย
แล้ว ใช่แล้วนั่น่แหละลองคิดดูว่าอาชีพอะไรที่ได้เงินเดือนเป็นแสนแบบนี้
ใช
เออแล้วโอ้เนาะแล้วเหนื่อยน้อยด้วย
นั่นน่ะสิคะ
ครับ
ทำงาน3 เดือนเองอะ
ฮะ
ไม่ต้องมารับสารพิษอะไรอยู่ในกรุงเทพ
4 เดือนอะ เออดูนะไม่
ใช่ครับผม
ได้ออกกำลังอากาศดี
ต้อง โอ้โหวันนี้นะ2 โมง
ไป ไปเลยไหม <laughs> ใช่ค่ะ
ไม่อยากตื่นเลยก็ต้องตื่นนะเนาะเออแต่นี่เขาเออวันนี้ฟ้าครึ้มยังไม่ตื่นก็ได้ไปตื่นเอาบ่ายก็ได้ใช่
ครับ ได้ครับ
อ่
ไหม
ทำนาเนี่ยทำเป็นอาชีพที่ทำงานแค่เดือนละ15วันครึ่ง
า
อย่างที่ว่าทำแค่เสาร์อาทิตย์อะที่
เดือน
นะ
บอกนะ
เห็นไหม
เออไม่จำเป็นต้องเดินทุกวันด้วยซ้ำไปอะนะคุณอีฟ
ครับ
อืม
ว่าแล้วไปเรา
อย่าพึ่งค่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่จบรายการเดี๋ยวค่อยไป
ไม่เออไม่หมายถึงว่าเราผันชีวิตไปเป็นเกษตรกรด้วยดีไหม
<laughs> นะคะ อ่า
นะเราก็ดำเนินรายการในก่อนบ่ายคลายทุกข์เสร็จสรรพเรียบร้อยเสาร์อาทิตย์เราก็ไปทำนาบ้าง
ก็นั่นน่ะสิคะ
จะได้มีปัญหามาพูดคุยไง
ใช่น่าสนใจมากๆเพราะว่านี่แค่ฟังกันไปสองช่วงอีฟก็ยังรู้สึกดีแล้วก็อยากจะลองบ้าง
นับตอนนี้ไป อ่า อันดับแรกต้องไปหานาก่อนผมเนี่ย อืม
อืม
ณวันนี้ก็ยังไม่มีนาเป็นของตัวเองนะ
ที่ผ่านมาขายนาไปแล้ว
นาก็ไปแล้วหมดแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะ
<laughs> นะคะอ่ะ
เอาใครมีนาที่รกร้างว่างเปล่าสัก1,000
หาพื้นที่กัน
ไร่2,000 ไร่บอกผมได้
ค่ะ
ยินดีไปทำให้
อ้าวไม่ไปซื้อเหรอคะ
โอ้1,000 ไร่2,000 ไร่คุณคิดดูไร่ตั้ง2 ล้านอ่ะเดี๋ยวนี้
อ้าวระดับนั้นแหลม
อือหือเงินอ่ะไม่รู้มีเท่าไหร่เท่าไหร่
อือหือ นะคะ <laughs> เท่าไหร่ล่ะ
ก็ไม่รู้ไง <laughs> พักก่อนมั้งอย่างเงี้ย
<laughs> เดี๋ยวให้น้าแหลมกลับไปนับเงินก่อนนะคะ
เออ
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเรากลับมาพูดคุยกันต่อนะคะสำหรับเรื่องของชาวนาวันหยุดค่ะสักครู่เดียวค่ะ